พ่อหนุ่มคนนั้นก็นอนนิ่งเลยเว้ยเฮ้ย
พี่จอนพี่ปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะพี่ปืนอะไรออกมาเห็นไหม
ฮะ อะไรอ่ะ
ดูกระแพงดิปืนอะไรอ่ะ
เฮ้ยปืนอะไรวะเปิดดูดิ
ปืนอะไรวะ เปิดทำไมอ่ะเปิดทำไมผมจะปืนที่อะไรวะ
เปิดดูดิ มันส่องใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวลากมาใส่ตัวนู้นลากมาใส่ตัวนู้นโอเคไหม มันไม่มาว่ะมันต้องปิดประตูแล้วเปิดประตูให้ข้างในโอเคเปิดอย่างงี้แล้วก็เปิดอันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ออกมาออกมาออกมา
ไปแล้วไอ้เหี้ยโดนกูเต็มๆเลย
เอาแล้วทำไมมันไม่เข้าบ้านแล้ว
กูมันยิงกูไอ้เหี้ย
จะลากมาให้ยิงไอ้ตัวนี้ตัวที่มันนอนอยู่ในบ้านเราเนี่ย
กูเต็มๆเลยโอ้โห
โอ้ย
ไอ้ชิบหายเออ
ร้องโวยวายใหญ่เลยเฮ้ย
ดิจิตอล
นี่แน่หลบแบบดิจิตอลมันยิงแล้วเว้ยมันยิงแล้วเว้ยมันยิงไอ้ตัวนั้นแล้วมันยิงไอ้ตัวนั้นแล้ว ต้องอย่างนั้น ไปดูก่อนฮัลโหลตัวเองเป็นไรเหรอ ชื่อมิก
ไม่มิกก็ไม่อ่ะไม่
ไม่ใช่ว่าเขาอยู่ที่เดียวกับพี่เหรอเนี่ย
ไม่รู้ผมออกไปตัดไม้แล้วผมก็เปิดประตูทิ้งไว้บอทมันมาพอดี
ไอ้เหี้ยยังเหลี่ยมเลยสัส
ก็ออกไปตัดไม้ก็เห็นอยู่เห็นไหมเนี่ยทำบ้านอยู่เนี่ยเหลี่ยมตรงไหนโอ้ไม่น่าเลยมิก